Action หน่อยขาด้วย ยกขา ลง ลง
หันหันตรงตรงหันมาฝั่งนี้สิ
โอ้ชุ ยกขา ลง นิ่ง
คำหมื่นว่ายังไง น้องบัวตองขโมยชุดไปใส่แล้วค่ะ ดูนะคะอ้อนอ้อนพี่บอกบอกสงสัยน้องบัวตองบอกว่าคำหมื่นยืมชุดใส่ก่อนนะโอ้ฉี่ราดเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพังคำหมื่นเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ เราจะลองให้บัวตองใส่ชุดเจ๊หมื่นนะคะแม่แม่เรามาดูกันนะคะว่าจะสวยแค่ไหนนะคะแม่แม่ นี่นะคะ หลังจากที่บัวตองไม่ได้ใส่ชุดมานาน ประมาณหกเดือนแล้วใช่ไหมควันตง จะไปไหน ใส่ชุดยังไม่เสร็จเลยบัวตอง <laughs> นี่นะคะ ลองชุดคำหมื่นนะคะ เพราะว่าชุดของคำหมื่นคำหมื่นใส่แล้ว เห็นพุงแล้วนะคะแม่แม่ ก็เลยเราจะมาลองน้องบัวตองอู้พอดีเลยสวยเลยนะคะ ไม่ไม่พอดี ไม่ยาวด้วย นี่นะคะ จะสวยแค่ไหนนะคะแม่แม่ ไม่ไม่ เอาทางขวาลงนิดนึง พอแล้วพอแล้ว อ่าพอแล้ว โอ้ได้ใส่ชุดเจ๊อ้วนสวยเลยนะคะแม่แม่ไม่ไม่ไม่ยาวพอดีเลย จะออกงานแล้วนะคะ รอชุดใหม่เจ๊อ้วนนะคะแม่แม่ ชุด ชุดนี้ต้องตกเป็นของน้องบัวตองนะคะ เพราะว่าเจ๊อ้วนของเราใส่แล้ว พุงล้นออกมาแล้วนะคะแม่แม่ แล้วก็ตัดชุดใหม่แล้วนะคะแม่แม่ ค่ะ โอ้ยหมุนหมุนหมุน โอ้ผายลมด้วย ลองใส่ชุดสวยๆคำหมื่นลองเดินดูนะคะแม่แม่ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ โอ้ นี่ ก็สวยยังไงพอดีเลยไม่ไม่ใหญ่อะ บัวตองไม่อ้วนก็จริงแต่บัวตองก็สูงไง นี่นะคะบั้นท้ายนะคะ
นี่แค่ใส่ขึ้นท่อนก่อน
ใส่ครึ่งท่อนนะคะแม่แม่ดูนะคะ ชุดของคำหมื่นนะคะแม่แม่ยังสวยอยู่เหมือนเดิมนะคะ แค่แค่เห็นพุงคำหมื่นนะคะ ยังไม่เก่านะคะ ยังสวย
ที่สว่างสว่าง
นี่นะคะ ไหนบัวตองเดินให้แม่แม่ดูหน่อย นี่นะคะ แม่แม่ว่าเป็นยังไงบ้างคะสวยไหมคะ
ถอย
นี่คือเรายังไม่ไขใส่ครบเซตนะคะแม่แม่
วนสูง
เราใส่แค่ผ้าคลุมเรายังไม่ได้ใส่
ขา สูง
หน้าใส่ขานะคะแม่แม่เอา action สวยๆนี่นะคะ บัวตองของเราเก่งนะคะแม่แม่แสดงได้หลายท่านะคะ
ทะลุด้วย เดี๋ยวเอาข้างนอก ฝั่งนี้มันสว่างฝั่งนี้
ฝั่งนี้จะย้อนแสงไหม
เดี๋ยวจะมีมีตรงนี้จะถ่ายรูปด้วย
นี่นะ
ให้เปิดหน้าจอทะลุด้วย ถอย บนสูง
นี่นะคะ
action หน่อยขาด้วย ยกขา สูง สูง ดัน
หันหันตรงๆหันมาฝั่งนี้สิ
ขานี่ บนสูง ยกขา สูง นิ่ง action หน่อยขาด้วย ยกขา สูง สูง ดัน
หันหันตรงๆหันมาฝั่งนี้สิ
ขานี่ บนสูง ยกขา สูง นิ่ง
หนึ่งสองสามขออีกสักภาพหน่อยบัวตองอ่ะยกขาด้วย
บนสูง action กันแล้วสูง ยกขา นิ่ง
หนึ่งสองสามโอ้สวยสวยนะคะ นี่นะคะ
แล้วเดินดูก่อน
เดี๋ยวเดินดูก่อนนะคะ
เพราะว่านี่ไม่ได้มัดนะครับ
แหย่งเราไม่ได้มัดนะคะ เราแค่ทดลองวางผ้าดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ทำแล้วแต่ว่ายังไม่เคยได้ใส่
ว่าบัวตองจะใส่ได้พอดีหรือเปล่านะคะ นี่นะคะแม่แม่ ก็พอดีสำหรับน้องบัวตองเลยนะคะ เพราะว่าน้องยังไม่ได้ตัดชุดนะคะ รอรับของของเจ๊อ้วนนะคะแม่แม่เพราะว่าเจ๊ของเรารู้สึกว่า ชุดนี้พุงปิ้นออกมานะคะ น้องก็เลยรอรับ รับชุดเก่าเจ๊อ้วนนะคะ ชุดเก่าก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ชุดเก่าของคำหมื่นก็จริงนะคะ แต่ว่ายังใหม่ยังสวยนะคะแม่แม่แค่สั้นไปนะคะ พอมาใส่น้องบัวตองของเราก็พอดีเลย
พอดีด้วย
สวยด้วย
พอดีเพราะมันไอ้ข้างหลังก็ล้นด้วยเพราะว่าคำเหมือนอ้วนอย่างขึ้น
คำหมื่นอ้วนความกว้างมันมันไม่กว้างแล้วไง แต่สำหรับน้องบัวตองนี่คือพอดีพุงเขาไม่ใหญ่ไง
เอา อันนี้แค่ขึ้นท่อนก่อน
อันนี้แค่ครึ่งท่อนนะคะแม่แม่
หน้าขายังไม่ได้ใส่
หน้าขาของเราเดี๋ยว รอรอชมวันไหน
ตอนนี้มันมืดแล้วเดี๋ยวตอนเช้า
<laughs> นี่นะคะ
เอาเนี่ย
อาจ้าสวยๆหน่อยอาบัวตองจ้าสวยๆหน่อยได้ใส่ชุดสวยแล้วจ้าสวยๆหน่อยโอ
สูงขาด้วย
้
เอาไปข้างก่อน
เสียงดีเสียงแจ๋วเลยนี่นะคะ
ขาเสียเดินข้าง เอ้ ยเอา
สำหรับสาวน้อยของแม่ๆทุกท่านนะคะน้องก็เก่งนะคะ พอดีว่าน้องไม่ค่อยได้ออกงานเหมือนคำหมื่นนะคะเราก็เลยต้องมาทดสอบ ลองใส่ดูแต่น้องก็ไม่เป็นไรนะคะเดินนิ่งดีนะคะแม่ๆออกนะออกงานมาหลายงานแล้วเพียงแต่ว่าน้องไปอยู่ที่บ้านตากลางนะคะน้องอยู่แต่หลักเราก็เลยมาทบทวนความจำนะคะ นี่นะคะ ทบทวนความจำนิดนึงนะคะ <laughs> สาวเก่ง ได้ชุดเจ๊หมื่นไปคลองก็คราวนี้นะคะ เราจะเดินไปหาคำหมื่นนะคะแม่แม่ว่าน้องบัวตองขโมยชุดเจ๊อ้วนไปใส่แล้ว คำหมื่นว่ายังไง น้องบัวตองขโมยชุดไปใส่แล้วค่ะ ดูนะคะอ้อนอ้อนพี่บอกบอกสงสัยน้องบัวตองบอกว่าคำหมื่นยืมชุดใส่ก่อนนะอู้ฉี่ราดเลย คำหมื่นว่ายังไง น้องบัวตองขโมยชุดไปใส่แล้วค่ะ ดูนะคะอ้อนอ้อนพี่บอกบอกสงสัยน้องบัวตองบอกว่าคำหมื่นยืมชุดใส่ก่อนนะอู้ฉี่ราดเลย เจ๊หมื่นละสี่ฉี่ราดเลย น้องหอมนิดหอมหน่อยก็ฉี่ราดไม่ไม่ว่าจะควานไม่ว่าจะช้างนะคะแม่แม่ถ้าได้สัมผัส คำหมื่นแล้วชอบจะฉี่ราดแบบนี้นะคะ เขาแสดงถึงความรักนะคะแม่แม่ ไหน
ตัวเท่าเจ๊หมื่นแล้ว
<laughs> ดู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 ขอหมื่นคำหมื่นคงบอกว่าขโมยชุดคำหมื่นไปใส่ใช่ไหมบัวตอง
เราจะออกงานคู่กัน
เราเราจะออกงานคู่กันนะคะแม่แม่ดูคำหมื่น <laughs> น้ำอ้อยให้เจ๊อ้วนกินด้วยเจ๊อ้วนกินเป็นไหมกินไม่เป็น
น้ำอ้อยนะครับ กินไม่เป็น
กินเป็นแต่น้องบัวตองนะคะแม่แม่น้ำอ้อยนะคะดูดูคำหมื่น คำหมื่นบัวตองสวยไหม
พอแล้ว
นี่นะคะ
เออ
ดูดูดูขอขอน้ำอ้อยนะคะ ดูบัวตองขอใหญ่เลยดูดู คำหมื่นอยากจับชุดดูว่าบัวตองใส่แล้วเป็นยังไงเดินมาข้างหน้าคำหมื่นหน่อย เดินให้คำหมื่นดูหน่อย
เอาข้าง เอานิ่ง มุมนี้สว่างไหม
คำหมื่นฮะ
สว่างไหม
ก็สมั
โอเคเนาะเอา
จะสว่างฝั่งนี้ นี่นะคะ อุ้ยดูบัวดูดูคำหมื่นควันต้งดูดูจับผ้าดูด้วย ผ้านี้คุ้นๆนะคะคำหมื่นบอกผ้านี้คุ้นๆมากเลยจำกลิ่นตัวเองได้นะคะ ดูดู โอ้ คำหมื่นคงบอกว่าเอานี้ชุดฉันนี่หว่า บัวตอง บัวตองบอกพี่หน่อยว่ายืมใส่ดูดูคุณแม่ดูจับผ้าไม่หยุดเลย <laughs> รู้นะคะแม่แม่รู้ว่าชุดตัวเองนะคะ ชุดสวยของคำหมื่นที่ออกงานเป็นประจำนะคะแม่แม่ ชุดสวย ชุดสวยแต่ว่าพุงปิ้นแล้วนะคะ ดู คงถามบัวตองนะคะ ว่าบัวตองใส่ชุดจะไปไหน
คือบัวตองขัดผิวดำ
ผิวดำเมียนเลยยืนยืนอยู่กับเจ๊หมื่นแบบ
ผิวดำมากเลยเพราะว่า
แบบดู
เอา บัวไปสะบัดหูตำหน้าเขาหมด
อืมโดนหน้าตะหมื่น
เจ็บไหมครับ เอา
บัวตองนี้โซนนะคะแม่แม่
เอาเอา
โดนดวงตาคำหมื่นนะหูบัวตองอ่ะ
เอา
ดูเจ๊อ้วน เออขโมยชุดเขาไปใส่ <laughs> ดูคำหมื่น รู้สึกว่าคำหมื่นจะลูบคำบัวตองคงบอกว่ายืมใส่ก่อนแม่หมื่น ยืมใส่ดูก่อนว่าจะสวยเหมือนแม่หมื่นไหม นิ่งแล้วนะคะแม่แม่ตอนที่ใส่มาแรกๆ เจ๊หมื่นก็ใช้งวงสัมผัสจับผ้ารู้ว่าผ้าตัวเองนะคะ นี่นะคะ พอรู้ว่าน้องใส่คงบอกว่าถ้าตองไม่มีชุดตองก็ใส่ไปก่อน
นี่
นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้เองนะคะ น้องไผ่เองก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้น้องไผ่เองก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านขอตัวลาแม่ๆ เอฟ ซี ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
จ้าก่อนเด้อสูง สวัสดีค่ะก่อนเด้อขมือสูงจ้าก่อนเสียงดัง
จ้าก่อน
จ้าก่อนเสียงขมือเสียง